สวัสดีครับเดี๋ยวพามาดูวิธีการเพาะปลากัดยังไงให้ได้ลูกปลากัดนะครับผมก็ทำง่ายๆครับ โดยการเทียบปลากัดก่อนนะครับผมแล้วก็เอาฝาชาไข่มุกนี่แหละครับฝาแก้วน้ำมาครอบไว้ก่อนครับ มาครอบตัวเมียไว้นะครับเพื่อเทียบนะครับผมให้ปลามันคุ้นชินกันครับผม หลังจากหนึ่งคืนผ่านไปครับผมนะครับ ปลาตัวผู้เนี่ยมันเข้ามาเองครับผมลืมเอาออกครับ ลืมเอาฝาครอบออกครับมันก็เลยทำให้ ตัวผู้เนี่ยแอบเข้าไปได้ครับผมนี่ครับมันก็เลย ผสมกันในนี้เลยครับ ในนี้เลย นะครับบ้านผมเรียกฟอร์ดครับแต่ว่าที่อื่นเรียกวอร์ดนะครับผม มันก็เลยไข่ตรงนี้เลยครับผมนะครับมันทำให้ตัวผู้เนี่ยพยายามไล่ตัวเมียออกครับ แต่ว่ามันออกไม่ได้ครับ <laughs> ต้องช่วยแล้วครับตอนนี้ครับนี่ครับ พอดี ลืมเอาฝาครอบออกนะครับผม แต่ตัวผู้มันเก่งนะตัวผู้มันเก่งครับมันเข้าไปได้ไงครับนี่ครับมันเข้ามาใน ฝาครอบที่ผมเอาเทียบไว้นะครับ เข้ามาได้เฉยเลยครับ เป็นการทำผิดพลาดครับผมลืมเอาออกครับลืมเอาฝาครอบออกครับหลังจากเทียบกัน นะครับ ก็จะเอาตัวเมียออกครับนี่ครับ ก็ตัวเมียก็ออกมาแล้วครับนี่ครับ เอาตัวเมียออกครับผมนี่ครับ ปล่อยให้ตัวผู้มันเลี้ยงลูกของมันเองนะครับผมนี่ครับ ตัวเมียก็พักไว้ก่อนครับ ตัวผู้ก็เอาไว้กับ ลูกของมันนะครับผมนี่ครับ นะครับตอนนี้เราแยกตัวเมียออกแล้วครับนี่ครับ นี่ครับมันก็จะทำให้ตัวผู้เนี่ย พยายามเลี้ยงลูก นะครับ ในนี้เลยครับผมนี่ครับ อันนี้เริ่มเป็นตัวแล้วครับนี่ครับเริ่มเป็นตัวแล้วนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ2 วันครับผมเนี่ย2 วันเนาะครับ นี่ครับ ฟักตัวเร็วมากครับนี่ครับ ครับเห็นไหมครับลูกๆปลากัดครับกำลังดิ้นดิ้นอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับกำลังดิ้นกำลัง ก็มีไข่เน่าบ้างครับผมที่มันลอยขึ้นมาติดกับฝานะครับ ก็มีบ้างครับไข่ที่มันไม่เต็มมันไม่โดนฟองอากาศครับมันออกมานะครับผม นี่ครับ ก็ผิดพลาดบ้างครับผมเนาะผิดพลาดบ้างครับแต่ก็เป็นมือใหม่ครับผมนะครับ นี่ครับเป็นมือใหม่ก็ค่อยๆเก็บประสบการณ์ไปครับนี่ครับ เดี๋ยวมันตื่นครับนี่ครับพยายามอย่ามาใกล้มันนะครับผมพยายามอย่ามาเคาะอย่ามาทำอะไรมันครับมันจะตื่นครับตัวผู้มันจะตื่นครับนี่ครับ ตัวผู้มันจะ ตกใจนะครับผมนี่ครับ อาหารมื้อแรกครับก็จะเป็นไข่ต้มครับผมผมเลี้ยงไม่เป็นก็จะให้ไข่ต้มไปก่อนเนาะเพราะว่า ลายแดงมันน่าจะยังกินไม่ได้ครับนี่ครับ มันตัวเล็กกว่าลายแดงอีกครับ <laughs> นี่ครับก็น่าจะเป็นไข่ต้มครับเนาะไข่ต้มครับนี่ครับ